เราคัดสรรคุณภาพที่ดีที่สุดมาให้คุณลูกค้าเป็นไงที่ผมไลฟ์สดประจำเนี่ยจะมีประมาณเกือบ500 คันนะฮะเราก็สต็อกไว้กะเราจะไปที่ 1,000 คันเพื่อความพร้อมลูกค้าคือเอาง่ายไม่ต้องรอมาปุ๊บรู้ปั๊บอะไรเงี้ยลองดูฮะลูกค้ากับผมนะใครจะสุดกว่ากันนะพี่ขยันซื้อผมก็ขยันสั่งเข้ามาเหมือนกันอะแข่งกันดูฮะอันนี้เป็นโกดังนะฮะที่ไว้เก็บรถเห็นไหมรถไม่ให้ตากแดดคิดดูโอ้โห รักรถเหมือนลูกแล้วก็รักลูกไม่ต่างจากคุณนี่เป็นไงแสดงว่าเรารักลูกค้ามากนะฮะก็เดี๋ยวเรากำลังปรับปรุงนะตอนนี้ก็คือไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทำไว้ไม่มีรถจอดไม่เป็นไร <laughs> standby ไว้ก่อนนะลองดูฮะลูกค้ากับผมนะใครจะสุดกว่ากันนะพี่ขยันซื้อผมก็ขยันสั่งเข้ามาเหมือนกันอะแข่งกันดูฮะแต่ตอนนี้ผมแพ้ลูกค้าอยู่ว้าวุ่นเลยนะก็เหมือนที่บอกครับโปรโมชั่นตอนนี้นำแม็กซิกฮะมาแลกแสนนะฮะเราคัดสรรคุณภาพที่ดีที่สุดมาให้คุณลูกค้าเป็นไงป๊อปอายสามเหลี่ยมออโต้ชื่อนี้ไม่มีผิดหวังครับรถทุกคันการันตีศูนย์ไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวที่ความไฟไหม้กลับใหม่ใครสนใจก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ว่าสนใจนะเหมือนที่บอกโปรโมชั่นของผม10นำแม็กซิกมาแลกเงินเลย 100,000 ส่วนลดนะส่วนลดนะฮะแล้วก็คนแชร์ไปอีก 10,000 แล้วก็ตอนนี้รับทองอีก1เส้นนะเมื่อออกรถกับป๊อปซื้อสดซื้อผ่อนให้เหมือนกันขอบคุณครับ ป๊อปอายสามเหลี่ยมออโต้ชื่อนี้ไม่มีผิดหวังครับ